เธอแน่ใจนะ ว่าเธอจะทำจริงๆอะวายูน
ฉันแน่ใจ ฉันแน่ใจเหมือนกับที่เธอเคยแน่ใจนั่นแหละไฮดี้
มันบาปนะวายูน
ครับอีกทีลูกอีกทีป๋าหนูรู้สึกแรงกว่านี้นิดนึงตอนที่เธอแน่ใจนะวายูน
ครับจ้ะ อีกทีจ้ะ
โอเค
เพราะเราผ่านเรื่องนี้มาก่อนนะอย่าเบานะลูกให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่บอกว่าจะเอาออกก็ได้นะแต่ว่าเธอแน่ใจนะวายูนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดเรื่องของเราให้เขาฟัง
โอเค
ครับผม พร้อมครับ
เต็มไป ห้า
4 3 2
เธอแน่ใจเหรอวายูน ว่าเธอจะทำอะ
ฉันแน่ใจ ฉันแน่ใจเหมือนกับที่เธอเคยแน่ใจนั่นแหละไฮดี้
มันบาปนะวายูน ตอนที่ฉันทำอะ ฉันขอเขาดูหน้าลูก ก่อนที่เขาจะเอาไปทิ้ง มันก็ยังไม่ได้เป็นตัวอะไรสมบูรณ์หรอกนะ แต่ฉันรู้ ฉันรู้ว่านั่นคือลูก และภาพนั้น มันก็ติดตาฉันมาจนถึงทุกวันนี้ บางคืนเนี่ยนะ ฉันฝันถึงด้วยซ้ำ แล้วมันก็จะเป็นบาป ที่จะติดอยู่ในใจฉันไปตลอดชีวิต ฉันไม่อยากให้เธอเป็นเหมือนฉัน
แต่นั่นมันเป็นเพราะว่า เธอกับเขายังไม่พร้อม แต่สำหรับฉัน มันเป็นเพราะว่า พ่อของเด็กเขาไม่ต้องการ
ใช่ พ่อของเด็กเขาไม่ต้องการ แล้วเธอล่ะ เธอต้องการหรือเปล่า สมัยเนี้ย ผู้หญิงเป็น single mom มันมีเยอะแยะไป
ฉันก็ไม่ต้องการ ถ้าฉันปล่อยให้เด็กเกิดมา ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้า ฉันก็ต้องนึกถึงเขา ฉันอยากจะลืม ลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา ฉันอยากจะลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเดินเข้ามาในชีวิตของฉัน